สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราก็คือตัวเราเองนะคะ ดังนั้นการมีสุขภาพที่ดีนะคะ จึงถือเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ เหมือนที่เราเคยได้ยินภาษิตที่ว่าอโรคยาปรมราภานั่นเองค่ะ แต่คุณผู้ชมคะสมัยนี้นะคะ ถ้าเราออกกำลังกายนะคะ ดูแลตัวเองให้แข็งแรงก็ดีไป แต่ถ้าด้านเจ็บป่วยนะคะ นอกเหนือจากป่วยกายแล้ว อาจจะปวดหัวเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลแพงเหลือเกิน คงจะดีกว่าค่ะ ถ้าเราเตรียมพร้อมด้วยการล็อกค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพไว้ทุกๆปีผ่านการทำประกันสุขภาพนะคะ ซึ่งเรามีเคล็ดลับมาฝาก 3 ข้อด้วยกันค่ะ มาดูข้อแรกกันก่อนนะคะทำความเข้าใจกับรูปแบบของประกันนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ประกันสุขภาพเนี่ยจะมีความคุ้มครองอยู่ 4 ด้านหลักด้วยกัน ส่วนแรกเลยนะคะก็คือค่ารักษาพยาบาลค่ะ อาจจะเป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในหรือว่าโรคร้ายแรงก็ได้นะคะ 2 ก็คือคุ้มครองอุบัติเหตุ 3 ก็คือสูญเสียความสามารถหรือทุพพลภาพ และสุดท้ายคือชดเชยรายได้นั่นเองนะคะ ซึ่งในปัจจุบันประเภทของประกันเนี่ยมีอยู่ 2 แบบหลักๆค่ะ คือแบบซื้อเดี่ยวกับซื้อพ่วงนะคะ ซื้อเดี่ยวนะคะ สัญญาจะมีผลบังคับเป็นปีต่อปีค่ะ และจะพิจารณาใหม่ทุกปี เบี้ยประกันโดยรวมเนี่ยจะถูกกว่านะคะ ส่วนซื้อพ่วงเนี่ยสัญญาจะมีผลบังคับต่อเนื่องตามสัญญาหลัก แต่ก็ไม่เกินอายุรับประกันต่อเนื่องสูงสุดของสัญญาหลักด้วย และเบี้ยประกันโดยรวมอาจจะแพงกว่าการซื้อเดี่ยวค่ะต่อมานะคะมาดูว่าเราซื้อประกันเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะคะ ซึ่งเราค่อยๆดูไปทีละ step ค่ะหนึ่งก็คือดูจากความเสี่ยงของตัวเองก่อนนะคะว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน ต่อการเป็นโรคใดๆนะคะ อาจจะดูจากกรรมพันธุ์ก็ได้ หรือว่าดูจากไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตและการทำงานของเราจะได้ประเมินความเสี่ยงที่ตัวเราอาจจะเผชิญได้นะคะสองนะคะก็ดูว่าเรามีความต้องการกรมธรรม์ประเภทไหนนะคะ เมื่อดูความเสี่ยงก็จะรู้แล้วว่าตัวเราเองน่าจะต้องการอะไรที่มาคุ้มครองชีวิตคุ้มครองสุขภาพของเรา แล้วเราค่อยมาดูนะคะว่าแล้วเรามีอะไรอยู่แล้วบ้าง บางคนทำงานนะคะ สวัสดิการของออฟฟิศก็มีให้อยู่แล้ว หรือแม้แต่เรื่องของประกันสังคม หรือประกันสุขภาพเดิมที่เรามีอยู่นะคะ แล้วเราค่อยมาเติมสิ่งที่ขาดนะคะสุดท้ายนะคะต้องมาดูว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะสามารถเคลมประกันให้ได้เต็มสิทธิ์นะคะ ถ้าเราเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลสิ่งแรกเลยนะคะ ต้องแจ้งโรงพยาบาลก่อนนะคะว่าเรามีสวัสดิการ หรือว่าประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตของที่ไหนไว้บ้าง ถ้ามีหลายที่เนี่ยบางครั้งโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้เคลมให้เราทั้งหมดนะคะ ก็ต้องนำเอกสารมาจัดการค่าใช้จ่ายทีหลังเอง เห็นไหมคะว่าการทำประกันสุขภาพนอกจากดูเบี้ยประกัน ดูทุนประกันแล้วต้องดูรายละเอียดให้ครบด้วยจะได้ใช้สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ